วันนี้ตี spool นะครับ ตีด้วยคันไบซันนะครับ ไบซัน F2 ไม่ซูมเลย ไบซัน F2 นะครับ เอาครับ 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 กระสูบระยะประชิดครับ กระสูบครับ ระยะประชิดครับ กระสูบ กระสูบระยะประชิดครับ ดูครับ ใช้ spool นะครับ กระสูบระยะประชิดเลยนะครับ เต็มปากนะครับ เต็มปากกระสูบ ประสบผลสำเร็จคันไบซัน F2 นะครับ ไบซันแม็ก เอ้ย รอกไบซันแม็ก คันไบซัน F2 เข้าคู่พอดีนะครับ เต็มปากครับ กระสูบนะครับ เต็มปากเลยครับ